สื่อธรรมะพ่อครู ตอนกรรมกรศาสนาคืออย่างไร 26 พฤษภาคม 2560
ไม่ตอบว่ากรรมกรศาสนาคืออะไร กรรมกรศาสนาก็คือคนมาทำงานให้ศาสนา ก็จะเป็นคนทำงานศาสนาแต่ไม่บรรลุธรรมก็จะกลายเป็น พวกอะไรที่เรียกบัวใต้น้ำอ่ะ
เอ่อ
ปัทภปรมะบุคคล
ครับปทปรมะ
ก็จะเป็นบัวใต้น้ำเป็นกรรมกรศาสนา เป็น ปัทภปรมะบุคคลนี่พระเจ้าท่านตรัสไว้ว่าผู้ที่รู้ ผู้ที่ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นผู้รู้นะเป็นผู้ฟังพุทธพจน์ก็มาก กล่าวก็มาก
จำไว้
ทรงจำไว้ก็มาก บอกสอนผู้อื่นอยู่ก็มาก แต่ไม่มีการบรรลุมรรคผลในชาตินี้เลยเพราะฉะนั้นคนไหนก็แล้วแต่เป็นปราชญ์ทาง ศาสนาพุทธ นะ ไม่ได้เป็น อุคติตัญญูไม่ได้เป็นวิปจิตตัญญูไม่ได้เป็นเนยยะ ไปเป็นปัทภปรมะคือรู้มาก รู้หมด แต่ไม่บรรลุธรรม ผู้ที่ไม่มีเจโตปริยาน16ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะปฏิบัติแล้วลดได้บ้างหรือเปล่า ผ่านขั้นตอนของสังกิตตังจิตตังวิกิตตังจิตตังผ่านขั้นตอนของมหคตะ อมหคตะหรือไม่ จนเป็นสอุตรจิตตังเป็นผู้ที่มีมรรคผล เป็นเสขบุคคลบ้างหรือไม่คุณก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น เมื่อคุณไม่เป็นอุคติจันยูคือผู้ที่บัวพ้นน้ำเหมือนอย่างกา พระพาหิยะทารุจริยะในยุคพระพุทธเจ้าฟังธรรมสี่ประโยคก็บรรลุอรหันต์ หรืออย่างพระยสะ ฟังธรรมสองกันก็เป็นโสดา อรหันต์ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ฟังธรรมสองกันก็เป็นพระอรหันต์แล้ว คือคนมีบารมีอุคติตัญญู วิปจิตตัญญูก็ต้องเอามาศึกษามาพิจารณาอีกพอสมควรบางคนก็ต้อง นานพอสมควรไม่เร็วเหมือนกับอย่างตัวอย่าง พระ พาหิยะทารุจริยะไม่เหมือนพระยสะอะไรอย่างเงี้ย ก็อธิบายพอสมควรเรียกว่าวิปจิตตัญญู ส่วนเนยยะนะมีตั้งแต่เนยโอ้ต้องเรียนแล้วเรียนอีกเรียนแล้วเรียนอีกเรียนไปบางคนก็เนยเน่าๆเลย เนยเน่าไม่ได้เรื่องอะไรเลยกลายไปเป็นตกตะกอนเป็นปัทภปรมะ และปัทภปรมะนี่นะไม่ได้เป็นธรรมดานะ ปทปรมะเนี่ย นะเป็นผู้ที่มียอดของการเรียนนะเรียกว่าสิกขาบท แล้วเป็นยอดเลยปรมะเป็นยอดผู้รู้ในสิกขาบทเลยปทปรมะเนี่ย นะเป็นผู้รู้ยอดรู้เลยนะ แต่ไม่บรรลุธรรม นี่คือจับกังแบกลังทอง
ครับ
ได้แต่ข้าแบกลังทองแต่ไม่ได้แอมทองคำไม่ได้เห็นหน้าทองคำไม่ได้เคยสัมผัสทองคำเลย กับจับกังแบกลังทองไปชาติแล้วชาติเล่าเยอะเลย